เลข6เลข1 5ตัวนี้เลข7เด้อ เอา ช่วงนั้นมัน
เลขขันมาปู่
ปู่ดำ
เรียกปู่ดำแม่สี่ตัว
สี่ตัว
ปูน ไปปู่
เด้อ อีกตัวนึง ตัวนึง ยังไงเด้อ ไม่ให้สี่ตัวเด้อ เขียนปู่ดำนะฉันนำจันก่อนเด้อ
ครับผมปู่ อันนี้ปู่ มาอย่าฟัง
เขียนจังซี่ใช่ไหม
ยังกับปู่ อะไรกับปู่
จะให้เขียน แต่ลูกเจ้ากูจะคือตัวหน่อยแท้
เขียนตัวใหญ่ๆ
ปู่ดำ เอามาดู ดำ นี่ นี่ได้ นี่ลำได้
เขียนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆ เขียนงามแล้ว แต่ว่าเขียนตัวน้อย
จันทร์ จำไว้เด้อ บอก มักชื่อเด้อบักท้องใจเด้อ
ครับ
ตัวเด็กมันจะเป็นอย่างที่เด้ปู่มองเห็น
ครับ
เอา หน่อยหน่อย ก่อน
ครับผม
มาจะดูให้ ตอนอยู่ด่างไว้ก็บ่เอาจ้าจ้ะ
ครับ
ไม่ เขียน นี่คือตัวหน่อย
ตัวใหญ่ๆ
เขียนตั้งใจ
เลขหก
ต่อแต่หนึ่งบ่
ลากลงไปเลย นั่นแหละ
จำได้ งามบ่มึง
งามอยู่ปู่
นี่ตามคันพวกมึงเด้หน่อย เห็นบ่ มันจะมีคำกันนี่เห็นบ่ มันจะขาดได้แค่นี้เด้อนางหน่อยเด้อ นี่ อันนี้คือคันนี่ดูเห็นไหม กันเด้อ มันจะคำไป อยู่ได้แค่นี้มันได้เป็นนี่ แต่ว่าเป็นอย่างนี้ก็อย่างนี้เด้อหน่อยเด้อ ชอบได้เด้อดูเด้อ
ครับ
เนี่ยมีอีก ตัวหนึ่งเด้
ครับ
มี ตัวหนึ่ง แต่จะมาบอก
ครับผม
ยอมมึงได้บ่ล่ะ
บ่ได้ปู่
บ่ได้จังได้มาบอกอีหลาง จุน จุนเขาชามจุนเขา งั้นนี่ก็จุนนี่คือเขา
ศูนย์ที่เขาเนาะปู่เนาะ
นั่นหน่อย เขียนปู่ดำตรงนั้น เพราะมันเป็นช่องเชียร์ที่ปู่มองเห็น
ครับผม
ข้อนี้สิดีข้างหลังนี้จริง ยันหน่อย ทุน
เลขศูนย์
ทุน จนยังมึงบ่ ทุนทักมันจ้ะ
03บ่ปู่ครับ
คิดหน่อย มันจะเหลือไว้ใจมึงเขียนบ่ได้นะ แต่ไหนกูจึงบอกว่าเอาไว้เขียน เขียนตัวนี้เด้อที่นี่เด้อ ที่นี่ก็จะเป็น ทุน ฮะ ทันแล้วนะ รู้จักนี่เด้อ มันจะมี เท่านี้เด้อ
ครับ
แต่ก็จะเห็นทุนนี่ เขียน 9 7 9 ชื่อไว้เด้อจะบอกให้เด้อ มันดอกใดเท่านี้ เขาเอาตั้งกันไว้แค่นี้ท้องโตเท่านี้เด้อ อีน่าหน่อย ท้องโต จะสุดเท่านี้ เอาไว้ นี่เท่านี้แหละ
มีเท่านี้บ่ปู่ ครับผม
มันเปลี่ยนแปลงกูก็ตามมาบอก
ครับผม
เอ๊ะ
ครับปู่
บักหน่อย วันที่ แต่ได้นาง ก่อน เดี๋ยวกูจะไปมังพญานาคกูมาดู ให้ว่าเขาตกลงกันนี่ที่เขาเอาตั้งไว้นี่
ครับ
จะเป็นยังไงเด้อ
ครับผมปู่
ยอม
ค่ะปู่
จื้อเด้อลูกเด้อ มันเอาตั้งไว้แต่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ครับผมปู่
ค่ะ
โอ้นางหน่อย คือให้คนได้
มาแล้ว